สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก โอ้โอ วันไงหืม อืม อืมอืมอืม วันนี้ เนี่ยเจอเหรียญสเปน เหรียญสเปนเก่า นี่ แล้วก็ เจอเหรียญโรมัน เนี่ยนี่เป็นชุดเหรียญโรมันเก่า โรมัน เห็นนะ <laughs> มองไม่เห็นใช่ไหมมันอยู่ในเมาส์ คือ ก็กลางวันเนี่ยก็มานั่งเปิดตำราเล่มนี้ดู ดูไปก็เออสมเด็จเยอะนะเนี่ยมีพระสมเด็จเยอะมากในหนังสือเล่มนี้แต่ มาย้อนย้อนนึกถึงสมัยที่ยังไม่รู้จักพระสมเด็จ เก้าห้าหลังตราแผ่นดินของหลวงปู่นาคเนี่ย ไม่รู้เลย ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเพราะว่าเราดูรูปดูโอ้โหพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยเนื้อก็ใช่องค์นี้ก็ใช่เนื้อก็สวยองค์นี้เก่า แต่เราไม่คือพระของเรานี่ไม่เคยที่จะเก่าไม่เคยที่จะแบบ รู้ว่าดูยังไงได้ด้วยตัวเราเอง เราจะต้องวิ่งเข้าไปหาคนที่ ตั้งตนน่ะตั้งตนเป็นผู้ชำนาญผู้รู้แล้วเพื่อนๆคิดดูว่า ไอ้วิชาการพระเครื่องเนี่ย มันมี อะไรที่การันตียืนยันว่าคนที่เขามีความรู้มีความสามารถจริงๆน่ะ นะ คือคนที่สามารถที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำได้มีใบอะไรรับรับประกันคนไหม อ่าอย่างถ้าเป็นหมอก็จะต้องได้รับใบวิชาชีพถ้าเป็นวิศวะก็จะต้องมีใบวิชาชีพนะเป็นครูก็มีใบวิชาชีพ เป็นอะไรอีกอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ที่ไม่ต้องใช้ใบวิชาชีพ ใช่ไหมแล้วคุณคิดดูว่า ดังไอ ไอการที่คุณเนี่ยเอาพระของคุณไปเที่ยวแห่ถามคนนู้นคนนี้เนี่ย คุณรู้ได้อย่างไรอ่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขา เขา เป็นคนที่เหมาะสมนะและเป็นคนที่มีความรู้จริงใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเป็น มัคคุเทศก์ ผมการการอบรมศึกษาไอ้หลักหลักสูตรวิชามัคคุเทศก์เพื่อเป็นวิชาชีพนั้นผมก็ต้องไปสอบ สอบเพื่อให้ได้ใบประกาศนียบัตรรับรอง อาชีพใช่ไหมแต่การที่คุณเอาพระมาแล้วก็ แท้ไหมแท้ไหมหรือไม่ก็ไปถามเขาบอกว่านี่นี่ไปออกใบเซอร์สิต้องไปออกใบคือ มันไม่ได้ทำให้คุณฉลาด เป็นวิถีทางของคนที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อยึดยึดติดอยู่กับไอไอสิ่งที่แบบว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ คุณคิดว่าใบเซอร์ที่มันแท้เนี่ย นะ มันสามารถจะทำให้ วัตถุเนี่ยกลายเป็นของเก๊ได้ไหม อ่าแล้วไอใบเซอร์เนี่ยมันสามารถจะทำให้ของเก๊เนี่ยกลายเป็นของแท้ได้ไหม ใช่ไหมเนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญสเปนศตวรรษที่สิบหกอ่าพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปเป้ที่สามเรารู้ได้ยังไง นี่มันรายละเอียดบนบนเหรียญเนี่ยเขาจะบอกนะเขาจะมีตัวหนังสือบอกแล้วเราก็ไปสืบค้น สืบค้นจากเอกสารหลักฐานว่าไอ้ตราต่างๆที่เราเจอเนี่ย มันเป็นตราของกษัตริย์พระองค์ใดเห็นไหมครับเนี่ย แต่พระเครื่อง คุณไม่มีทางรู้เลย คุณไปออกใบเซอร์คนที่ออกใบเซอร์ให้คุณเนี่ย เป็นใคร นะมีความรู้ความสามารถขนาดไหน หรือแม้กระทั่งเป็นด็อกเตอร์ก็แล้วแต่นะด็อกเตอร์แต่เป็นด็อกเตอร์ทางด้านที่มันไม่เกี่ยวข้องกับโบราณคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ ศึกษาเรื่องของไอ้พุทธศิลป์งานศิลปะเนี่ย คุณก็ อะไรคือไอ้ตำแหน่งด็อกเตอร์ประเทศไทยนี่มันเกลอมันมีด็อกเตอร์แบบที่มันอะไรอ่ะ ไม่มีไม่มีความสามารถก็เยอะ ใช่ไหมครับคุณเคยเห็นไหมว่าด็อกเตอร์มากมายเนี่ยสอนไม่เป็น แต่สามารถจะเรียนจบได้ ใช่ไหม แล้ว อย่างผมเนี่ย ผมสนใจที่จะเรียนรู้แต่ผมไม่มีใบอนุญาตไงไม่มีใบสอบไอ้อะไรนะตรวจสอบเนี่ยแต่ผมรู้ไงว่าเหรียญพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มีอายุมากกว่า สามสี่ร้อย ปีใช่ไหมเป็นเหรียญที่สร้างจาก อะไรใช่ไหมแล้วเขาใช้กันในยุคสมัยไหน เพราะฉะนั้น ไอ้ใบเซอร์ที่เขามาบอกว่ามันจะทำให้พระคุณเป็นพระแท้แต่ถ้าอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยพระที่เอามาตรวจใบเซอร์แล้วมันกลายเป็นพระเก๊เราจะไม่ขอรับผิดชอบ คือคือ คุณเข้าใจประเด็นไหมว่า ถ้ามันเป็นของแท้น่ะ นะของเก่าน่ะ แล้วโอกาสที่มันจะพลิกมาเป็นของเก๊เป็นของไม่แท้เนี่ย มัน มันเป็นไปได้เหรอ ยกเว้นแต่มันรู้ว่ามันมันเก๊ตั้งแต่ต้นแล้วแต่มันก็ยังทู่ซีที่จะออกใบเพื่อจะรับประกันพระเก๊ให้เป็นพระแท้ นั่นแหละคือประเด็น แล้วมาตรฐานเนี่ยมันจะไม่เกิด เพราะอะไรเพราะแต่ละคนไม่มีความรู้ไงคือคุณคิดว่าคุณส่งไปเซอร์ส่งไปออกใบเกรดใบนู่นใบนี่มาแล้วมันจะทำให้ของคุณนี่เป็นแท้เนี่ยมันไม่จริง ถ้ามันจะแท้ได้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถจะมีเรียนรู้และเข้าใจเห็นไหม รูปแบบของเหรียญสเปนเนี่ย มันมีความแตกต่างมีหลายแบบแต่คนสามารถจะเรียนรู้ได้เพราะเขาสนใจใฝ่เรียนรู้รูปแบบของเหรียญ เหรียญโรมันเนี่ยเห็นไหมกษัตริย์กี่พระองค์กี่พระองค์เขาก็สามารถจะเรียนรู้ได้ใช่ไหมเออว่าความเก่าขนาดเนี้ยเออแล้วก็จำแนกได้ แต่ทำไมเรียนรู้พระประเทศไทยนี่แม่งโคตร โคตรหาคนแบบที่มันมองเหมือนกันไม่ได้ไปหาคนสิบคนเนี่ย พระสมเด็จองค์นี้ เอาไปหาคนสิบคนสิบคนก็ตอบไม่เหมือนกัน อ่ะ คุณคิดว่าพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยแท้หรือเก๊ใช่ไหมอ่ะ แท้คืออะไรแท้เป็นพระที่ผ่านกระบวนการผลิต แท้แท้เป็นพระที่มีความเก่า แล้ว แท้อีกอย่างหนึ่งคือว่าเป็นพระของสมเด็จโตจริงหรือว่าเป็นพระของลูกศิษย์เกจิรุ่นหลังเนี่ยไอ้นี่ความแท้ แต่ความเก๊ความที่มันมันไม่แท้เนี่ยเราใช้อะไรเป็นตัวกำหนด ใช่ไหมเราก็ใช้สิ่งที่มันแตกต่างตรงกันข้ามของเก๊คือของเลียนแบบใช่ไหมของที่ก๊อปมา แต่ของแท้เนี่ยมันเป็นมันต้องเป็น original เป็นต้นฉบับ พอเราดู ดูได้ทุกคนดูได้เหมือนกันเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ที่ที่นี่คือมันมีปัญหาเพราะว่าทุกคนเนี่ย มันความรู้มันไม่เท่ากัน พอความรู้ไม่เท่ากันแล้วมีปัญหาต่อมาก็คือว่าดูพระไม่เป็นแต่อยากจะขาย อยากจะขายก็ เห็นว่าโอ้โห เขาตั้งราคากันห้าหมื่นแสนหนึ่ง โอ้โหเราก็อยากจะตั้งอยากจะขายได้แบบนั้นมั่งใช่ไหม แล้วผลมันคืออะไรผลมันคือ มันเสียเวลาใช่ไหมเนี่ยอย่างไอเนี้ยเป็นอัลบั้มเหรียญที่ผมเก็บใช่ไหมเออเราเราก็เก็บเหรียญเหรียญพวกนี้เนี่ยทำไมมันเป็นมันเป็นสากล มันเป็นมาตรฐานก็เพราะทุกคนเนี่ย ดูปุ๊บก็รู้ว่าเหรียญมันแท้ แต่พระเครื่องดูยังไงว่าแท้ดูยังไงดูยังไงจะเริ่มต้นยังไง คือ ทุกวันนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่มีการพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะไอ้คนที่ สนใจที่จะเรียนอยากจะรู้จากพระว่าเป็นยังไงจริงๆเนี่ย น้อย น้อยมาก มีแต่พวกที่อยากจะขายก่อนที่จะดูเป็น ดูไม่เป็นอะแต่อยากจะขายเนี่ยโอ้โหถ่ายรูปแบบส่งแบบฟลุกๆอะแล้วคุณคิดว่าผมอะ ดูพระเป็นแล้ว แล้วผมมาดูไอ้รูปที่คุณส่งมาเนี่ย แล้ว แหมแล้วคุณก็บอกโอ้โหเนี่ยเลือกเอาได้เลยสนใจติดต่อโทรมา ผมดูเป็นแล้วผมให้ใช่ไหมผมเลือกได้ เรามีเรามีสมองเรามีปัญญาใช่ไหมเราสามารถจะคัดแยกดูเป็นและอะไรที่เราชอบอะไรที่เราอยากสะสมใช่ไหมไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเก็บหมด ไม่ใช่เห็นไหมผมเก็บเหรียญ เหรียญที่ชอบอ่าวันหนึ่งเนี่ยผมอยากได้เหรียญสเปนผมก็ไปหาประวัติความเป็นมาของเหรียญสเปนเหรียญสเปนเนี่ยช่วงศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดเนี่ยเป็นยุคที่ ล่าอาณานิคมใช่ไหมยุคที่ฮอลันดาโปรตุเกสเนี่ยนะครองเป็นมหาอำนาจของโลกใช่ไหมเออแล้วมีโจรสลัดโจรสลัดแถวคาริบเบียนเนี่ยเนี่ยแจ็คสเปโร่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีการใช้เหรียญกัน เงินตราเนี่ยเป็นเงินที่สเปนและเป็นเรือเป็นเป็นเหรียญตราที่กษัตริย์ที่สนับสนุนการสำรวจโลกในยุคนั้นเนี่ยใช่ไหมเขา เขามีทั้งทองคำมีทั้งเงินและอันเนี้ยเป็นสำริดเป็นทองแดง แล้วมายุคเก่ากว่านั้นก็คือ ยุคอะไรยุคโรมัน ยุคโรมัน นี่ พวกยุคโรมันอาณาจักร เนี่ยเห็นไหมยุคโรมันพวกกรีก ใช่ไหมเออพวกเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเหรียญเป็นอย่างเนี้ยใช่ไหมคือ มันเก่ามากกว่าประวัติศาสตร์ประเทศไทยอีก ใช่ไหมอาณาจักรโรมันเก่ามากกว่าพระสมเด็จ เป็น แต่เขาก็เรียนได้คนทั่วโลกเนี่ยเขาศึกษาเขาดูได้แต่พระบ้านเราเนี่ยโอ้โหสากลสากล สากลแต่เริ่มต้นการเรียนรู้ก็ผิดไปแล้วโอ้โหต้องเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้พอนั่นเสร็จอ้าวเนี่ย ให้ดู องค์นี้โอ้โหเนื้อแบบนี้พอมาอีกองค์หนึ่ง อึ๊บ เอ้ยองค์นี้เนื้อเป็นอีกแบบหนึ่งละอ่ะ แล้วพอมาอีก นี่นี่นี่องค์นี้ เนื้อแล้ว หนึ่งเลยไม่เคยเห็นของจริงมโนไปว่าอย่างนี้เนี่ยแท้อย่างนี้เก่าถึงโอ้โหเนี่ยองค์ครูองค์ครูเอื้อองค์ครูองค์เจ๊แจ๋วองค์ครูองค์กวนอูแบบ แต่คุณไม่เคยเห็นของจริงอ่ะพอไม่เคยเห็นของจริงแล้วมันจะเรียนรู้ได้ยังไงแล้ววิธีการหาของจริงเนี่ยก็ หลังตราแผ่นดินไงก็อะไรก็สองสี่เก้าห้าไงในเมื่อคุณไม่เริ่มต้นจากหลังตราแผ่นดินสองสี่เก้าห้า แล้วความรู้ความเข้าใจของเรามันจะตรงกันได้ไงใช่ไหมในเมื่อ ไม่ตรงกัน ยังไงอีกไม่ตรงกันแล้ว มันก็ไม่จบ ใช่ไหมอ่ะอย่างเนี้ย คุณคุณดูดิ เห็นไหม เหรียญเนี่ย อ่ะเหรียญหนุ่มเนี่ยรัชกาลที่แปดเนี่ย ห้าสิบสตังค์เนี่ย อ่ะสภาพแบบนี้เนี่ยอ่ะเห็นไหมสภาพแบบนี้เนี่ย เก็บสะสม ใช่ไหมเออแล้วอะไรอีกแล้ว ที่เป็นเสียนโตเนี่ยเห็นนะเสียนโตอย่างเงี้ยเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ยเห็นนะ แล้วเราไปดูเดี๋ยวว่าเนื้อตะกั่วยุค สองพันสี่ร้อย แปดสิบ กว่าๆเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมเอ๊ะทำไมดีบุกที่มาผสมเป็นเนื้อตะกั่วในการสร้างเหรียญเนี่ยมันถึงสู้กับพระเนื้อชินในสมัยเมื่อ หกเจ็ดร้อย ปีไม่ได้พันปีไม่ได้ใช่ไหมเออทำไมเห็นไหมถ้าเราเรียนรู้ศึกษาจากของเก่าเนี่ย ศึกษาจากประวัติศาสตร์มาเนี่ยนะเราก็จะรู้ว่าวิวัฒนาการมันมีการสร้างมายังไงยังไงใช่ไหม แต่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆอยากจะเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญแต่เพื่อนๆก็ยังพึ่ง ใบเซอร์พึ่งอะไรนะ การตรวจด้วยวิทยาศาสตร์ถามจริงๆเถอะ ที่ไปตรวจด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้เครื่องไอ้เครื่องถ่ายถ่ายเอกสารที่คุณเข้าไปไปตรวจเนี่ย มันเอาข้อมูลจากไหนมาคุณเคยรู้ไหม มันเอาข้อมูลจากที่ไหนมาถึงจะอินพุตเข้าไปในในเครื่องนั้นเวลาคุณเอาพระอะไรก็ไปวางปุ๊บโอ้โหได้ค่าออกมาโอ้โหเป็นพระแท้แน่นอน มันไม่มีเครื่องอย่างนั้น ใช่ไหมไอ้เครื่องแบบที่ออกมาแท้แท้แท้ true or false เนี่ยถูกถูกถูก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ วงการของเก่าเนี่ย ก็ไม่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะสิใช่ไหมก็เอาไปเข้าเครื่องหมด จริงหรือเปล่าเอาไปเข้าเครื่องหมดเลยแล้วโอ้โหใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมคุณคุณคิดดูนะว่าการที่จะเรียนรู้เนี่ยมันต้องเรียนรู้จากอะไรวิธีการเริ่มต้นการเริ่มต้นมันไม่มันไม่ง่าย นะแต่ ถ้าคุณไม่เคยเห็นมาเนี่ยมันก็เป็นการยากยากมากเลยกับคนที่แบบว่าส่งพระมาส่งพระมาแต่คุณไม่รู้ว่า มันจะเริ่มต้นอย่างไร เพราะฉะนั้น อยากจะเล่น อยากจะสะสมอยากจะมีของดี มันก็ต้อง เสียสละเวลาเรียนรู้สวัสดีครับท่านตีประตุม นะมันต้องทุ่มเทเวลาในการเรียนรู้วันหนึ่งเนี่ยคุณใช้เวลากับการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ค้นหาความพระที่คุณอยากได้พระที่คุณชอบอะมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมเออ แล้วแล้วพอพอคุณศึกษาเนี่ยคุณได้อะไรจากการที่คุณเนี่ยสละเวลามาใช่ไหมคือมันมีพระเยอะมากแต่อะไรอ่ะที่คุณชอบจริงๆเก็บสะสมเก็บไว้อวดนะพอถึงวันหนึ่งเนี่ยคนเขารู้ว่าคุณมีพระสวยมีพระแท้เนี่ยเขาก็มาหาคุณเอง คือยิ่งคุณมี เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคุณก็ฝึกถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ถ่ายลง เฟซบุ๊ก พิมพ์ลายน้ำว่าเป็นของคุณเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันให้คนอื่นเนี่ยเอาไป หลอกคนอื่นเพราะแต่ละวันเนี่ยเราจะเจอมิจฉาชีพเจอโจรเนี่ยนะ เยอะมากทั้งขายพระทั้งหลอกทำธุรกิจอย่างนู้นอย่างนี้มากมาย มัน มันกลายเป็นโรคพารานอยอ่ะหวาดระแวงว่าเออเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเจอใช่ไหมเจอพวกแก๊งโจรชั่วเข้ามาแบบหลอกหลอกหลอกเราแล้ววันนี้เนี่ยผมได้บอกคุณแล้วว่า ถ้าคุณยังดูพระไม่เป็น คุณยังหลงเชื่ออยู่กับการออกใบเซอร์ แล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่พระแท้ที่ที่คุณมีในบ้านเนี่ยมันมันมันจะมีมูลมีมูลค่ามีคุณค่าจริงๆใช่ไหม เพราะว่าคุณเองยังไม่มีปัญญาที่จะเรียนรู้เลยคุณยังต้องไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจอ่ะ เออเนี่ย เอาง่ายๆเนี่ย คุณอยากรู้อ่ะว่าโลหะเนี่ยสำริดเนี่ยเป็นอย่างไรเห็นไหม เออ ไอเหรียญสเปนเนี่ยศตวรรษที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย อายุก็เท่าไหร่ละสามร้อยกว่าปีแล้วใช่ไหมเขาเป็นอย่างนี้ คุณก็ไปหาเหรียญพวกนี้มาดูก็ได้ ว่าเนื้อสำริดเก่าเป็นยังไงใช่ไหมหรือว่าคุณจะหาของเมืองไทยดูก็ได้พวกเป้งนะพวกไอ้ที่ตะบันหมากอะไรอ่ะที่เป็นทองผสมอ่ะใช่ไหมหรือว่าอะไรหรือว่ากระดิ่งกระพวน สารพัด หาของที่มัน สร้างในยุคที่ใกล้เคียงแต่ว่าไม่ต้องแพงเอามาเปรียบเทียบก่อนที่เขาจะสร้างพระเนี่ยเขาต้องสร้างอย่างอย่างอื่นที่เป็นอุปกรณ์เป็นเป็นเครื่องใช้มาก่อนนะครับแล้วถึงจะพัฒนามาเป็นพระเครื่องคุณดูเดี๋ยวว่าเริ่มตั้งแต่อะไร เนื้อดิน เนื้อดินก็พัฒนามาเป็นยุคโลหะนะเป็นเนื้อ ชินเนื้อชินตะกั่วเนื้ออะไรต่อมาแล้วจนกระทั่งมาถึงยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยถึงจะมีพระเนื้อผงใช่ไหมพระเนื้อผงเกิดจากอะไรยังไงอันนี้เป็นความลับเออคือจะบอกว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ยุคของการล่าอาณานิคมการเซ็นสนธิสัญญาเบลริงแล้วก็ แล้วก็ ความความอะไรอ่ะ ความที่ ประวัติศาสตร์เนี่ยนะมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเพราะศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวเป็นศูนย์รวมของของจิตใจของประชาชนนะเพราะฉะนั้น บางเรื่องเนี่ยก็คุยได้แต่บางเรื่องเนี่ยจะใช้ประวัติศาสตร์มามาคุยเนี่ยมันก็เนาะเพียงแต่ว่าเรารู้เรารับรู้ไว้ว่าพระเนื้อผงเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมพอเรารู้ว่าพระเนื้อผงเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเราก็มาพิจารณาเทียบความเก่า พอเทียบความเก่า คุณเทียบได้ไหม ความเก่าอ่ะ ความเก่าคืออะไรความเก่าคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วก็มันมีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นจากเทคโนโลยีในการผลิตที่แตกต่างใช่ไหมเทคโนโลยีที่ต่างกัน เราก็รู้แล้วว่าอายุของงานเนี่ยมันต่างกันอย่าง โทรศัพท์ที่เป็นแบบกดปุ่มตูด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 เนี่ย นะอายุมันต้องมีเท่าไหร่กี่ปีกี่ปีแล้วโทรศัพท์ที่ใช้ทัชสกรีนมันเริ่มเข้ามากี่ปีกี่ปีนั่นคือเทคโนโลยีในการผลิตใช่ไหมแล้วอะไรอีก แล้วสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณเลยในชีวิตคุณตั้งแต่ เกิดขึ้นมาจำความได้เนี่ยตั้งแต่เรียนหนังสือประถมเนี่ยที่ห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนเนี่ยใส่ปิ่นโตหรือใส่อะไรไปใช่ไหมแล้วโต๊ะเรียนของคุณเนี่ยนะมันเป็นแบบไหน ใช่ไหมแล้วหนังสือเรียนของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนมันมีวิวัฒนาการไหมใช่ไหมและสมัยคุณเรียนสมัยคุณเป็นเด็กเนี่ยมันไม่มีรถใช่ไหมต้องเดินเท้าไปใช่ไหมเออเดินเท้าไปแล้วเป็นยังไงพอเริ่มมีรถจักรยานพอเริ่มพัฒนามาเป็นรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์แล้วพัฒนามาเป็นรถสองแถวรับส่งใช่ไหมแล้วมันพัฒนาพัฒนาไปคุณจะเห็นวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าต่างๆก็เปลี่ยนไปเสื้อผ้านักเรียนสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปตัดใช่ไหม อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเสื้อผ้าสำเร็จรูปใช่ไหมเออเห็นไหม นี่คือความเก่าที่เราสามารถไล่เลียงได้แต่พอมาดูเป็นพระเครื่องนี่พวกคุณงง เออทำทำไมอ่ะทำไมเราถึงแบบ ดูไม่ได้ เออ ใช่ไหมทำไมเราเราถึงแบบต้องไปเชื่อแต่คนขายพระ ใช่ไหมลองคิดดูว่า วิชาพระเครื่องเนี่ยมันแตกต่างจากวิชาที่พวกคุณเนี่ยร่ำเรียนมาอย่างไร ใช่ไหมมันมีอะไรยากเหรอ ใช่ไหมการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าถ้าจะทดลองเนี่ยต้องตั้งสมมุติฐานตั้งสมมุติฐานแล้วก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันถูกต้องใช่ไหมแล้วก็ค้นหาคำตอบ แต่ พอคุณมาศึกษาพระเครื่องเนี่ยคุณเอาแต่คิดแต่เรื่องราคาว่าโอ้โหมันจะต้องขายได้ห้าหมื่นแสนหนึ่งสองล้านสิบล้าน แล้วคุณดูไม่เป็น คุณแยกความเก่าไม่ได้ แต่คุณอยากจะได้ราคาคือคุณไม่มีความสุขอ่ะคุณซื้อพระมาแล้ว คุณก็มานั่งสงสัยว่ามันจะแท้ไหมต้องเอาไปออกใบเซอร์ต้องเอาส่งประกวดพอส่งประกวดเสร็จอู้แท้แท้แต่พอส่งประกวดที่ ที่สองที่สองเขาบอกเก๊อ่ะคุณก็เฮ้ยแม่งแสดงว่าพวกแม่งดูพระไม่เป็นแม่ง ใช่ไหมเออแล้วไปไปมามา จนถึงวันนี้เนี่ย คุณยังไม่รู้หรอว่าพวกคุณน่ะถูกหลอก ถูกหลอกเพราะ คุณไม่รู้จักที่จะหาของแท้ต้นแบบเนี่ย ใช่ไหมเอามาเอามาเรียนรู้ คุณเอาแต่ดูนั่งฝันใช่ไหม หลวงพ่อเงิน มีการสร้างตลอดสร้างทุกปี แต่พวกคุณก็ยังไปยึดติดว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยสร้างเฉพาะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ตอนที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่แล้ววัดอื่นๆเนี่ย เขาไม่มีปัญญาสร้างเหรอ ใช่ไหมเออหลวงปู่สุขโอ้โหเป็นพระเก่งพระของท่านมีน้อยหายาก พระเก่งๆเนี่ยไม่ได้สร้าง ในวัตถุมงคลแค่ชิ้นสองชิ้นหรือว่าสร้างแค่วาระเดียว ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทำบุญวัดเนี่ยทำบุญแซยึดเนี่ยหกสิบปีหรือว่าไอ้ได้ ไอ้อะไรนะ พระราชทาน พัดยศเนี่ยเขาก็มีการเฉลิมฉลองก็มีการสร้างใช่ไหมแล้ววัตถุมงคลสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้โรงงานใช่ไหมก็ทำกันเองนะทำกันเองแต่ว่าช่างมันมีนี่นะช่างชาวบ้านก็มีช่างแกะสลักอะไรที่เป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยมี เขาก็ช่วยๆกันทำใช่ไหมงานบุญทีนึงคนเข้าไปทำบุญคืออย่าลืมว่า ไอ้ความจริงกับนิทานของคนขายพระเนี่ยนะมันมัน ถูกรวมกันเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณเชื่อว่ามันเป็นความจริงเลยทั้งๆที่ มันมีประวัติศาสตร์ให้สืบค้นมีบันทึกอะไรให้เราได้ค้นหาแต่เราไม่ค้นไงเราเรามีความสุขกับการที่ว่าโอ้โหฟังราคาแล้วมัน นะซื้อพระไปแล้วจะต้องขายได้จะต้องมีกำไรแต่หารู้ไหมว่า คุณดูไม่เป็นเมื่อคุณดูไม่เป็นเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่คุณจะสามารถสร้างผลกำไรหรือสร้างผลประโยชน์จากสิ่งที่คุณมีได้ ใช่ไหมโอ้วันนี้เอาแค่นี้ก่อน จะให้ดูว่านี่เห็นไหม ถ้าเรารู้จากของเก่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยังไงมาเนี่ยมันไม่ยาก แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่มีความรู้ยังดูไม่เป็นเนี่ยคุณยังจะ ยังจะคิดเหรอว่า พระที่คุณมีเนี่ย มันแท้เท็จยังไงใช่ไหมครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
กดไลค์ใช่กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ